สวัสดีค่ะ นี่ทั้งหมดนะคะที่เห็นก็คือรูปหล่อรวยทันใจรุ่นแรกนะคะ ของหลวงปู่ครูบาบุญยัง ปากำลังจะนับนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะเตรียมใส่กล่องนะคะ คิว ซี อีกรอบนึงเนาะว่าโอเคครบไหมสวยงามไหมก็นี่ค่ะ อาจจะตอบช้าหน่อยนะคะ หรือว่าไม่ได้อ่านข้อความนะ ก็อย่าอย่าว่าอย่ากดกันนะ อาจจะไม่ค่อยได้รับสายตอบข้อความนะคะ เพราะเยอะมากนี่ค่ะ นี่สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ อ่ะเดี๋ยวปาจะให้ชม นี่เลย นี่ น่ารักค่ะ ยิ้มแย้มนะคะ เหมือนหลวงปู่มากๆเลย ลูกศิษย์ลูกหานะคะ ที่ได้ไปกราบหลวงปู่นะ จะต้องรู้เลยค่ะ ว่าคือเนี่ย หล่อออกมานะคะ ได้สวย น่ารัก แล้วก็คม เหมือนหลวงปู่มากๆ นี่เนื้อที่ปาโชว์นี่คือเหล็กเปียกนะคะ นี่ เป็นอุดก้นนะคะ มีกิ่งด้วยนะ ดังนะคะ มีกิ่งอยู่ มีกิ่งอยู่ด้านในค่ะ นี่ สวยค่ะ มาครบหมดแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เหลือรอใส่กล่องนะคะ ก็เดี๋ยวนับอีกทีนึงเนาะ ว่าเขาทำครบจำนวนไหมอะไรไหม อ่า นี่เลย ถ้าเป็นช่อก็สวย ช่อก็รอเหมือนกันค่ะ อึ๊บ นี่เลยค่ะ ช่อ สวยค่ะ อันนี้เป็นทองแดงนะคะ ช่อทองแดงนะ ทองแดงเถื่อน ทองแดงโบราณนะคะ นี่ อันนี้เป็นทองแดงนะคะ น่ารักค่ะ น่ารักมากๆ แล้วก็มีเป็นช่อชนวนนะคะ อ่า เดี๋ยวปาให้ชม ยินดีและดีใจมากๆกับลูกค้าที่ได้จองไป นี่ค่ะ อันนี้เป็นชนวนนะคะ เป็นชนวนโบราณนะคะ นี่ ชนวนมวลสารนะคะ เตรียมนำไปใส่กล่องแล้วก็เดี๋ยวจะไปเสกนะคะ รอมังกรนะ มังกรสร้างบุญนะคะ ของหลวงปู่ครูบาบุญยัง อีกหนึ่งรุ่นค่ะ ก็ไปเสกพร้อมกัน เพราะว่าเสร็จไล่ๆกัน อันนี้เป็นเนื้อ สามกษัตริย์ค่ะ สามกษัตริย์ก็สวยค่ะ สวยมากๆเลย สวยค่ะ นี่ ก็อุดนะคะ ใต้ฐานก็อุดเช่นกัน นี่ สามกษัตริย์นี่แจกศูนย์จองนะจ๊ะ ขอบพระคุณที่เป็นสะพานบุญให้นะคะ อันนี้คือเนื้อเงินนะคะ นี่ ก็เดี๋ยวจะเอาไปเข้าสตูถ่ายรูปนะคะ อันนี้ก็เป็นเนื้ออะไรเอ่ย ทองทิพย์นะคะ ก้นทองแดง มีหลายเนื้อค่ะ อยู่ในนี้ นี่ก็สวยค่ะ เนื้อเหล็กเปียกนะคะ ก้นทองแดงเมื่อกี้นี้ที่ปาโชว์ไปเนาะ อันนี้ก็ทองทิพย์ก้นทองแดงค่ะ อันนี้เป็นสำหรับแจกผู้ร่วมงานกับถวายให้วัดไว้ให้หลวงปู่แจกนะคะ อันนี้สัตตะก้นทองทิพย์ค่ะ อันนี้สัตตะนะคะ ก้นทองทิพย์ เป็นรายการลุ้นโชคนะคะ แล้วก็เป็นเอ่อเนื้อเนื้อแยกมาด้วยเหมือนกัน นี่ อันนี้ก็สวยค่ะ รู้สึกจะเป็นทองแดงเถื่อน คิดว่าน่าจะนะ อ่าทองแดงเถื่อนก้นชนวนค่ะมีมีหลายหลายองค์เออมีหลายหลายหลายแบบมากๆนะคะก็คือคละกันไปนะ นี่ โอเค นะคะ มีมีหลายแบบค่ะก็เดี๋ยวปากำลังนับนะคะนับจำนวนนับอะไรหลายๆอย่าง ว่าครบไหม อ่าอันนี้ชนวนก้นเงินค่ะนี่ นี่นะคะเป็นชนวนแล้วก็ใต้ฐานเป็นก้นเงินนะคะนี่ นี่เลยอยู่ในนี้มีหลายแบบเลยมีนวะมีอะไรคืออาจจะตอบไม่ค่อยได้รับสายหรือว่าไม่ได้ตอบข้อความนะปาขอเวลาสักวันสองวันนะคะเพื่อที่จะนับของนะ นี่ค่ะสวยมากๆทองแดงเถื่อนสวยนะคะทองแดงเถื่อนทองแดงโบราณเนี่ยก้นทองทิพย์สวยมากเลยค่ะ ดูคลาสสิกมากๆเลยชอบชอบ ในในในจำนวนที่เป็นคละนะคะก็เราก็จะมี อ่าอะไรนะ ทองคำอ่านี่คือเนื้อทองคำ นี่ค่ะสวยงามค่ะเนื้อทองคำหนึ่งองค์นะคะ นี่เลย ก็ในในในลุ้นโชคนี้นะคะ เป็นเนื้อทองคำนะคะเดี๋ยวใต้ฐานเนื้อทองคำเราก็จะอุดนะจ๊ะ ก็จะอุดอีกนะคะ สวยงาม ทองคำนะคะทองคำหนักเกือบสองบาทค่ะ ทองคำหนักเกือบสองบาทนะคะท่านใดจะเป็นผู้โชคดีเนาะ นี่เลยมาครบหมดแล้วนะคะโอเคค่ะขอบพระคุณมากๆนะคะขอบพระคุณที่รอรุ่นนี้มีปัญหา ตั้งแต่การหล่อเพราะว่าหล่อมาหลายรอบมากๆเลยเนื้อไม่สวยไม่ถูกใจเราก็เปลี่ยนพยายามทำให้ดีที่สุดเอ่อของออกมาคือช้าหลายเดือนมากแต่พอเห็นของแล้วปารู้สึกว่า ปาปาชอบมากๆนะโดยส่วนตัวนะคะรู้สึกว่าลูกค้าที่จองไปที่ร่วมบุญไปปาคิดว่าน่าจะพอใจน่าจะอชอบเหมือนที่ปาชอบเนาะเพราะว่าถ้าเกิดใครได้เห็นหลวงปู่นะคะภาพท่านเนี่ยมีทั้งรอยยิ้มและความเมตตานะคะหลวงปู่ครูบาบุญยังวัดหนองโคที่ประเทศพม่านะคะปีนี้หลวงปู่อายุหนึ่งร้อยสิบห้าปีแล้วนะคะอายุยืนยาวมากๆเลย ขอบพระคุณทุกท่านนะคะไม่ว่าจะศูนย์จองหรือว่าลูกค้านะคะที่เป็นสะพานบุญนะขอบพระคุณมากๆจริงๆที่ร่วมบุญสร้างโบสถ์กันนะคะกับหลวงปู่ครูบาบุญยังขอบพระคุณนะคะค่ะสวัสดีค่ะ